เดี๋ยวเราจะทำการนะครับชนกับ
เห็นปะแดงฟ้าผ่า
ผมเชื่อนะครับ อีแดงแห่งวัดบวกปู่หม่องนะครับ
มีกุ้ยพี่อ่ะ
นี่หูแล้วอ่ะมันมี challenge เนี่ย
อะไรยัง
รู้จักน้องจุฬาอ่ะกิ๊กไอ้กอบอ่ะนั่นนะ กิ๊กไอ้กอบนะ
เลได้กำกองแมกกา
เฮ้ยถ้าเกิดว่าไข่กันใช่ป่ะคนนั้นต้องบอกชอบแบบว่าน้องจุฬาที่รัก
มันบาดเจ็บปอยมันบาดเจ็บปอยเอาแน่เอาแน่โดดแล้วโดดแล้ว
มันบาดเจ็บปอย
ไม่ได้เว้ย
สวัสดีครับพบกับช่องแมงโงกสตูดิโอครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี แรกของเรานะครับในการนะครับนำกวางนะครับมาชนกับคนข้างนอกนะที่ไม่ใช่ในสมาชิกของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะที่
บ้านโต้ง
บ้านโต้งนะอ่าบ้านโต้ง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับคู่ชนของเรานะครับจึ้งจึ้งจึ้งซึ่งจึ้งเนี่ยไปเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับคู่ชนของเรากันเลยนะครับผมอ่ะแนะนำตัวนะครับ อาจจะเคยได้เห็นกันอยู่นะครับในคลิปเก่าๆนะครับซึ่งน้องกันก็ไปถ่ายนะครับก็เป็นสมาชิกเก่าของเราเหมือนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับชนกับกวางของน้องกันนะครับผมในวันนี้ที่ผมเอามานะอ้าวซึ่งบอกกันก่อนว่า challenge วันนี้ เออ <laughs> รู้จักน้องจุฬาอ่ะ กิ๊กโอ้ยกิ๊กไอ้กอบอ่ะไม่นะ <laughs> กิ๊กไอ้กอบนะ
เลได้กำกองแมกกา
สวัสดีเจ้าคนหล่อนี่ยังกันอยู่เจ้า
กำลังจะฆ่ากระเทยนะ
โอ้โหเอาให้ตายนะไอ้เนอะไปให้มันรอดนะไปข้าวกินเหล้าไป
เออปะไอ้เบอร์ซาเด็กปะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าไข่กันใช่ป่ะคนนั้นต้องบอกชอบแบบว่าน้องจุฬาค่ะ ไอ้รักน้องจุฬามากๆเด้อรักนะจุ๊บจุ๊บแล้วก็แบบแต่งแบบ จุ๊บจุ๊บไอ้น้องจุฬาอ่ะ แม่ข้ามนี่มันนอนกับแอเตอร์เดย์ไอ้จะกอดจะหอมจะฟาดไอ้ของเราเนี่ย โอเคไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะชนกันนะครับ
ในก้อนนะ
จะมีคนมาใช่ไหมชื่ออะไรวะ ใครเหรอ
ไข่เด็กบ้านโต้งครับ
ไข่เด็กบ้านโต้งคนดังนะครับ
ดังไฟ
ดังไฟอ่ะ ก็ไม่รู้ดูโอเคป้าตอนนี้เดี๋ยวก็รอพี่พลอยมาแล้วเราจะจัดเตรียมอุปกรณ์ในการชนกว่างเลยนะครับผมไปโอเคครับตอนนี้โอ้โห นี่สมาชิกคนเก่าของเรา
ช่องแมงงกสตูดิโอช่องที่ให้คำโวและรอยยิ้ม
เป็นอันนี้นะโคโซกด้วยนะนี่หูแล้วอ่ะมันมี challenge เนี่ย
อะไรยัง
ถ้าเกิดว่าขายกันน่ะจะได้อู้แบบว่า แบบ จวนแบบน้องจุฬาที่รัก เออได้บอกฝันดีน้องจุฬาอ่ะเออ โอเคอ่ะเออโอเคนะพักได้อ่ะ อ่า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 พร้อมยังกันตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วโอเคไปครับ
ปิดไฟอยู่เว้ย
นั่งก่อนที
ปิดไฟอยู่ออกไปได้แรง
เอาละเว้ย
ถอยละละอะไรเงี้ยไปเนาะ
ได้บอกฝันดีน้องจุฬาอ่ะครับ
นักชื่อ
นี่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 อันนี้ครับผมแนะนำตัวก่อนผมชื่อนะครับอีแดงแห่งวัดบวกปู่หม่องนะครับ
อย่าบอกบอกขึ้นมาในเน็ตอีแดงอีแดง
นักจื่อฮะ
นักชื่อ นี่นี่นี่พอพอพอนี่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 ได้ป่ะอันนี้ชื่อตัวชื่ออย่างแนะนำตัวก่อน
แดงฟ้าผ่า
ว้านี่เป็นแดงฟ้าล้านแน่นอนนะ
เออเดี๋ยวอีแดงจะลั่น
โอ้จีมันนี่มาตัวกันได้นะ
เอา
เอาละ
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 เอาละเอาละเอาเอาดิ เออเอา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 ฝันดีขึ้นเลยเอา
แห่มาแล้วแห่แล้วก็
โดนแน่แน่โดนแน่แน่ เอาเดี๋ยวกันนะ
โอ้จีซ้ายออกไปซ้ายจีขวาไปขวานะ ยอมแพ้ป่ะ โดนควางเดียว เอาไปได้ไว้ เด้งฟ้า มันนักจื่อกะว่ะมันนักจื่อแน่นอน
มีลุ่มเหรอโอ้มีลุ่มเหรอ
อันนี้ก็เปรียบเสมือนน้องจุฬากันเนี่ย
หน้าเตกเลยนะเนี่ยถ้าแกนเนี่ยโอ้
โอ้แตกลำ
โดนหอยโดนหอย
ไอ้วายชอบจ่อยแน่ มามามา มาโอเคเลย
โอ้ยหล่อแล้วนะ
เอา เอา
เออ
แสบกินแล้วอ่ะ
เอานี่มันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ใช่ถอยกันนะโอ้ถอยได้กันนะ
โอ้บลาลาไปบอก
เดี๋ยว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 ก่อนเป็นนี่หรอก
มันมายอมว่ะ
มายอม มากันแบบคือลืออีพอได้มันมอน
นับชื่อกะ
แล้วโดนลั่นชื่ออย่างก็ เอาไปเนาะ
อีแดงแห่งวัดบัวปุมง ชื่อยาวไปซอกกะ หอมแก้มกันเว้ย
ผมแก้ม
เอาเลย
เออเดี๋ยวจะได้มือ
ถอยแล้ว
เอาเลย
เรียบร้อยนะเรียบร้อย
เดี๋ยวขอใส่ลุ่มก่อนมันได้อย่าบึ้ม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 
ว้าก็บอกเฮ้ย
คนเฮาก็ต้องมีวอกหน่อย
ยังเจ้ามานั่นละกะ
เออนักจื่อแน่นอนนะครับว่า
ชื่ออย่างก็ชื่ออย่างก็ฟังคำ
อีแดงแห่งวัดบวกปู่หม่อง
บดองแล้วนะ
ไม่ใช่
บดองแล้วนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
มันเริ่มแผ่วแล้ว
เอา
เจ้า
เอาว่ามาเดี๋ยวกี้จื่อมันก็อย่างเอี้ยมันเน้นน้ำเสียงอะ
อีแดง
เสียงก็
เสียงคอมันแห้ง
เอาเอาเอา
ไป ดีโก้
เอาไอ้พายภาคละ
เอาครับเอาละ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าลูกอย่าอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มนี่ขอ
อ่ามันของไม่ลุ่มเลยนะมันของไม่ลุ่มเลยนะนี่มันทอดนะ
อ่ามันลวงเจ้ามากะ
อ่า
เอาเต้นเนี่ย
ต้องหัวแดงเสียเด้ก่อน
เออเออ
บ่จ้อยบ่จ้อยบ่จ้อย
เออตั้งล็อกบ่
ไม่ได้ถอยตั้งลากา
อ่าเอาแล้วนะอีแดงได้แล้วนะเสียงแน่ดองไอ้พลอย
เอา เอ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมาเอาแล้วมาเอาแล้วมา
เอาไป
เอาแดงฟ้าผ่าเอาครับ
กามนี่เสร็จไอ้ภูมิเด้อ
เอาลงไป
เออเซตการก็มันเหนียวเหลี่ยมกันเนาะ
กามเสร็จไอ้ภูมิเด้อ
เอาแดงฟ้าผ่าเอาฟ้าผ่า
เอานะ
เอาเลย
เอาฟ้าผ่า
เอานะ
กว่างเงินล้านนะบะ
เอาแดงฟ้าผ่า
เฮ้ยเจ็บเลยนี่
โอ้สาวแข้งเลยภูมิ
เออ
การไหนละกัน
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอาแน่เอาแน่โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
มันบาดเจ็บปอยมันบาดเจ็บปอย มันบาดเจ็บปอยมันต้องล็อก
โดดแล้ว
เอ้ย
เอออีแดงอีแดงผมบอกแล้วนะมันบาดเจ็บปอย
ผมมีใครได้สักคนนะบิดไปตรง
เอาแดงฟ้าผ่า
ตรงข้ามกันเถอะ
เออ
เออแน่มันบาดเจ็บปอยเนี่ย
โอ้ยผมถอนแล้วไอ้ภูมิถอนแล้วไอ้ภูมิถอนแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วเอ้ยเอ้ย
มันบาดเจ็บปอยเอาละกัน
ไปแล้ว ไป
ปอสามลูกก็นี่ละ
ไปแล้ว
เสียงบ่มี
ยังยังยังบ่ไปยังบ่ไป
อ่าละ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 
มามันซื้อก้อนมันซื้อก้อน
อีลำเหลียวมันสีบลุม
สุดก่อนสุดก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนต่อไปอยู่ปุ่น
ไป เย็นแดง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเอาปล่อยมัน
เอาแล้วบ่
เอาแล้วนะเออบอกเอาแล้วกัน
โอ้ถอยรถรู้แล้ว
มาสู้เลยภูมิ
เออยอมกันอีแดงรักนะจุ๊บจุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบแต่งแบบ จุ๊บจุ๊บไอ้น้องจื้อเลยอ่ะ
เอ้ย
มันไปจิ๊บปอยเอาละกัน
ไปแล้ว ไป
แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีแก้มือกูเนี้ยเดี๋ยวขอกินอ้อยดีๆ
โอ้นี่อ้อยเว้ย
เดี๋ยวขอแก้กินอ้อยดี
สวกแล้ว
อะไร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 สอกอ่ะ
สวกสวกอ่ะดอ
ๆโอ
เออเอาอ้
เอ
้
อย
อสวก
นิบอ้อยไปอ่ะ
แดงฟ้าผ่านั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเปรียบเอา
สวกแล้วได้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 
ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ตัวนี่นะเก็บปืนกูนะ
โอเคครับก็ผลสรุปนะครับใครแพ้โฆษกตัดสิน
ครับผมฝ่ายนี้เป็นผู้แพ้นะครับอมบ้านไหล
นั่นไรเว้ย
ไอ้อย่างล็อกจิ้วกลางอย่างล็อก
อมบ้านไหล อีแดง
สั้นละแต่ โอ้ผลสรุปครับว่า
ไอ้กี้เงี้ยวเลยเป็นแหงว่าวก็ได้
กว่างตัวนี้นะครับชนะนะครับโอ้โหแบบ
ไปได้ไปซ้อมมาจาก
ถือว่า
มันต้องแยกเด้
เก่งมากเลยนะผมมา
อ
เข้าฮิมาลอยพุ่นนั่นเนี่ย
เยือนทีมของเขานะ
อืม
ผมแพ้นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆโอเคก็ผลออกมาเนาะผมแพ้ผมก็ต้องโดนลงโทษเนาะ
ครับผม
ต้องไปอย่างไรก็เออกัน
เอายาวๆ
อ๋อตามตัวว่า
ยาว
อ่า
ตัวจะเฮ้ยไอ้ไปอย่างไรอ่ะ
ๆหนึ่งหน้ากระดาษเลยนะ
เออ
มันเฮินมันนะ
สวัสดีครับผมชื่อภูมิ
สวัสดีครับผมชื่อภูมิ
ผมชอบน้องจุไลมานานแล้ว
ผมชอบน้องจูไลมานานแล้ว
น้องบอย
โอ้
น้องบอยตัวน้องบอยตัวร้านน้องบอย
น้องบอยนี่กิ๊กเนี่ย
น้องบอยนี่กิ๊กอ้าว
น้องบอยนี่กิ๊ก
น้องทอนน้องทอนน้องทอน
นะ
น้องทอนหมู่หก
น้องทอนนี่กำลังคุย
น้องทอนนี่กำลังคุย
ชอบมานานแล้ว
แต่ที่ผมชอบมานานแล้ว
คือน้องจุไล
คือน้องจูไล
วันนี้ก็จะมาบอกรักน้องจุไล
วันนี้ก็จะมาบอกรักน้องจูไล
น้องจุไล
น้องจูไล
ไอ้ภูมิชอบเด้อ
ไอ้ภูมิชอบเด้อ
เป็นแฟนกับไอ้บอ
เนี่ยโอ้โอ้
เป็นแฟนกับไอ้บอ
น้องทอนเนาะ
โอเค
น้องทอนเหรอหมอนี่
โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
กดแชร์
กดติด
ติดตาม
เอาตัวหมดแล้วค่ะอยู่ข้างๆให้ช่องแมง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะใครรักน้องจูล่ายกมือขึ้น
ขี้ง่ายพวก ขี้ง่าย
โอ้เล่นกวางแม่เลย
ไปละ